สวัสดีครับวันนี้อยู่กับปูช่างต้นทาทา,ทาชนบุรีนะฮะอันนี้ลูกค้าส่งหัวฉีดมาให้เช็คนะสีหัวนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะอันนี้มาจากจังหวัดสุรินนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสีหัวนะครับใช้ันเคี้ยวด้วยเหรอแป๊บรั่วเปล่าเนี่ยถึงจะใส่เทปเคียวหวานนะครับหรือว่าไง <c oughs> อ่าตามนี้นะฮะ ยุดซ่อมหัวฉีดนะฮะอันนี้เลขหัวฉีดนะฮะต้นที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทําตําหนิกันนะฮะแต่ละต้นนะอาการเป็นยังไงนะครับอเลขหัวฉีดตามนี้นะเนี่ยนี่ครับอ่าตามนี้ครับอ่าอันนี้เราจะให้ดูกับเบื้องต้นนะฮะเราทามาร์กไว้นะฮะไอนน้หนึ่งนะต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่สองนะ ต้นที่สามนะต้นที่สี่นะตามนี้นะะเดี๋ยวเราจะมาดูแต่และต้นมีอาการยังไงบ้างนะครับก่อนที่จะซ่อมนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูต้นที่หนึ่งก่อนซ่อมนะเค,เครื่องติดง่ายนะ,ะเดี๋ยวมาดูควันนะครับอ่าควันไม่มีมาดูไหลกลับนะ โอเคนะ,ะต้นที่หนึ่งเดี๋ยวล้างอย่างเดียวครับต้นที่สองก่อนซ่อมนะฮะเครื่องยนต์ติดง่ายนะครับมาดูควันนะโอเคควันไม่มีนะไหลกลับโอเคไหลกลับได้นะครับ เดี๋ยวดูภายในอีกทีนะนี่อ่าก่อนซ่อมต,ต้นที่สามอะเดี๋ยวมาดูอาการกันนะครับเครื่องตันนะติดยากนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูควันนะครับมีควันขาวออกหน่อยๆน,นะฮะตอนแรกนะครับ อ่ามาดูไหลกลับอ่าไหลกลับประมาณนี้นะฮะโอเคอันนี้น่าจะมีปัญหานะต้นนี้นะครับเครื่องสั่นสะดุดต้นที่สี่ก่อนซ่อมนะเครื่องสั่นอ่าเครื่องสั่นนะปิดยากสะดุดดูควันนะโอ้ยขาวเป็นลูกเลย โอเคดับไหลกลับแรงนะไม่ต้องสืบนะหวัวน,นี้เ,เดี๋ยวติดเครื่องดูไหลกลับไเรียบร้อยไปแล้วครับจบหับวนี้เสียแน่นอนร้อยอร์เซ็น่าหลังจากที่เราเปิดมาดูนะดูภายในหัวฉีดันอนี้ลูกค้าเคยเอาไปซ่อมมาแล้วนะครับเพราะว่าดูแล้วประกอบมา ไม่ครบนะฮะเคยเคย <ๆ S 1> ไปแกะล้างแนละ้วใช้ไม่ได้นะครับดูดูที่สปริงนะอันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับอ่าต้นที่หนึ่งเดี๋ยวฟังต้นที่หนึ่งแล้วก็สองอ่าสามแล้วก็ต้นที่สี่ดูต้นที่สี่นะฮะสปริงหุบเข้าไปเลยนะมันจะมีแกนะอันเล็กๆอันนึงอยู่ข้างในข้างในเนี่ยในต้นอนะ่ะหายไปนะครับใส่มาไม่ครบนะะตัวเนี้ยตัวนี้ต้องเปลี่ยนต้นนะครับ ต้นที่สามเปลี่ยนชุดซ่อมต้นที่สามนี้เปลี่ยนชุดซ่อมนะอ่าแล้วก็หนึ่งสองล้างล้างได้นะครับเท่ากับว่าต้นที่สามนี้เปลี่ยนชุดซ่อมแล้วก็ต้นที่สี่เปลี่ยนต้นนะครับไม่มีอะไรแยกขายนะครับมันจะเป็นตัวอ่ามีแกนอันหนึ่งบดันสปริงตัวเนี้ไว้นะะสปริงที่อยู่ข้างในนะครับอันนี้หดเข้าไปเลยดูเห็นไหมปกติสปริงเราจะต้องโผลมานะครับใช้ไม่ได้นะน,นี่ เวลาเอาไปล้างดูดีๆด,ด้วยนะครับตามนี้นะเปลี่ยนต้นหนึ่งนะแล้วก็ซ่อมหัวฉีดต้นหนึ่งแล้วก็ล้างสองต้นนะครับต้นที่หนึ่งล้างนะมาเช็คกันโอเคเครื่องติดง่ายนะครับเปิดควันไม่ดำวันนี้แค่ล้างนะครับ ปั้นเตเรียบร้อยนะต้นที่สองนะอันนี้ล้างอย่างเดียวนะเค,เครื่องติดง่ายนะครับมาดูควันนะโอเคควันปกตินะไม่ไหลนะครับ,รบเรียบร้อยอน,นี่ล้างอย่างเดียวจบสวย ต้นที่สเปลี่ยนชุดซ่อมหัวฉีดนะฮะพร้อมล้างเทสเครื่องสะซาติสดสง่ายนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูควันนะโอเคไหลกลับนะมาดูกันปกติเรียบร้อยนะอ่าสำหรับต้นที่สี่นะอันนี้ลูกค้ามีหัวฉีดอยู่นะฮะ อ่าอะไรเขาใส่ม้าไม่ครบนะ,ะที่เขาไปซ่อมมานะ,ะไม่รู้ซ่อมที่ไหนนะใส่ม้าไม่ครบใช้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนต้นนะ,ะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ,ะตัวข้างในต้นเนี้ยนะอันนี้ตัวนี้เปลี่ยนชุดซ่อมสองหัวเป็นตัวล้างนะครับโอเคสรุปเลยนะสำหรับเคสนี oh! ้นะลูกค ja. mm ้าส่งมาจากสุรินทร์นะอ่าต้นที่1ล้างนะต้นที่2ล้างต้นที่3มเปลี่ยนชุดซ่อมนะส่วนต้นที่4นะนะลูกค้าต้องเปลี่ยนต้นใหม่ครับเพราะอุปกรณ์ข้างในม้าไม่ครบนะ ้างพร้อมเทสนะจบสวยๆไปเลยเตรียมตัวส่งกลับงานปลายทางโซนอีสานนะเรื่องรถานึกถึงช่างต้นทาทาชนบุรี